รูขุมขนกว้างทำยังไงดีโอ้รักษามาสารพัดเลยค่ะเนี่ยเพื่อนแนะนำบอกว่าให้ไปฉีดอาที่มันมาจากปลาแซลมอน แล้วก็ฉีดชาที่มันชื่อคล้ายๆกระเป๋าเนี่ยฉีดไปนะแป๊บเดียวเนี่ยอยู่ได้2 อาทิตย์ แฟบ รูขุมขนกว้างเหมือนเดิมทำไงดีคะหมอ รูขุมขนกว้างเนี่ยมันเป็นปัญหาโลกแตกนะคะที่เรานะคะหลายๆคนถูกหลอกเอาเงินมากที่สุดเลยค่ะ ถูกหลอกเอาเงินมากกว่าคนเป็นหลุมสิวอีกด้วยซ้ำนะคะ <laughs> คือว่าปัญหาของรูขุมขนกว้างเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดมาจากหลายปัจจัยรวมกันค่ะ ดังนั้นนะคะ การวิธีการรักษาที่เซลล์เขาเอามาขายเรามันก็แตกไปได้หลากหลายแขนงเลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่คนจะโดนหลอกนะคะ ก็คือเหมือนช่วงต้นหัวคลิปที่ดีมพูดเลยอะค่ะ ก็คือว่าหลอกโดนฉีดพวก skin booster หรือว่าฉีดยา meso นะคะ หรือฟิลเลอร์ที่เขามีส่วนผสมของ hyaluronic acid ค่ะ ที่มันสามารถพองตัวเองนะคะ เมื่อมันได้น้ำไปค่ะ อิ่มตัวนะคะ อยู่ถึงพันเท่าของขนาดโมเลกุลน้ำหนักโมเลกุลของมันเองเลยค่ะ ดังนั้นจำได้ไหมเวลาเราไปฉีดนะเซลล์ก็จะบอกว่าคุณพี่ดื่มน้ำเยอะๆนะคะค่ะ คือดีมองว่าตรงนั้นมันเป็นการแก้ไขปลายเหตุมากกว่าเหมือนที่เราพูดเรื่องของ Glass Glow Skin ใน EP ก่อนไปแล้วนะคะ เพราะไฮยาที่เติมลงไปนั้นมันจะไม่อยู่กับเรายาวนานค่ะ มันอายุสั้นมากเลยค่ะ ต่อให้เป็นแบบไฮยาที่มาจากฟิลเลอร์ที่เป็น cross-link ก็แล้วแต่นะ ก็สั้นเหมือนกันค่ะ เมื่อเรามาเติมตื้นๆนะคะ มันไม่เห็นเป็นไปตามที่เขาโฆษณาเลยค่ะ เพราะมันเป็นการแก้ไขปลายเหตุไงที่ดิมบอกว่ามันเหมือนกับเราใส่น้ำลงไปในลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งเต่งตึงพองค่ะ พอเสร็จปั๊บปล่อยน้ำออกไปไงคะ ลูกโป่งเหี่ยวแฟบนะคะแบบนั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ วิธีนี้1ก็คือการเติม hyaluronic acid ลงไปในชั้นผิวหนังนะคะ ก็เป็นวิธีที่เราจะบอกว่ามันก็แก้ไขเรื่องรูขุมขนกว้างได้แหละ แต่มันเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุค่ะ ดังนั้นนะคะสำหรับตัวดีมเองก็จะไม่เลือก choice นี้นะคะ มาเป็น choice อันดับหนึ่งในการรักษาให้คนไข้ค่ะ เพราะว่าตัวดีมนิสัยดีมเองเนี่ยดีมไม่ชอบอะไรที่มันชั่วคราวอ่ะดีมชอบอะไรที่มันถาวรนะคะ มันให้ผลที่มันแก้ไขต้นเหตุซะมากกว่าค่ะ ดังนั้นมันก็จะเป็น choice ที่2ที่3อะไรพวกนี้ที่ดีมกำลังจะพูดถึงนี่แหละ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงวิธีการรักษา choice 2 choice 3อะไรเนี่ยนะคะ ขอบอกกันก่อนค่ะว่ารูขุมขนกว้างมันเกิดมาได้จากอะไรบ้างค่ะ คือ 1 ค่ะ พันธุกรรม พันธุกรรมนะคะเรานะคะก็จะได้ผิวคุณภาพผิวมาจากป๊าป๊าหม่าม้านะคะ อย่างละคนละครึ่งเนี่ยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าคนที่เป็นผิวมันเนี่ยนะคะ texture ของผิวเขาเนี่ยมันจะบางคนหน้ามันมากเลยคือรูขุมขนเขาก็กว้างมากอ่ะเหมือนอารมณ์เป็นแบบผิวส้มอ่ะเนาะนั่นแหละมันก็คือ nature ของผิวเขาค่ะเป็นธรรมชาติของผิวเขาที่ได้มาจากพันธุกรรมเลยค่ะ แต่บางคนนะคะโอ้โหผิวแบบหมอดรีมเห็นในอิจฉามากเลยคือผิวเรียบเนียนกริบเลยนะคะ คือรูขุมขนแทบไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนผิวแห้งมากเลยค่ะพอเป็นคนผิวแห้งปั๊บรูขุมขนก็เลยแคบเพราะว่าเหมือนท่อนะคะที่เป็นตัวนะคะขนส่งเจ้าไขมันเนี่ยออกจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสร้างกว้างสร้างใหญ่มากนะคะเนื่องจากว่า ยังไงล่ะ คือผิวเขาอะมันผลิตไขมันได้น้อยไง มันก็เลยไม่สามารถส่งออกมาได้เยอะ แต่มันไม่ได้แปลว่าผิวของเขามันมีไขมันที่เพียงพอนะ คือร่างกายเขาอะสร้างน้อยเกินไป พอสร้างน้อยปั๊บก็เลย adapt ค่ะว่ารูเนี่ยมันไม่ต้องกว้างหรอก เพราะว่าฉันผลิตมาน้อยอะไรแบบนี้ ตรงกันข้ามกับคนที่แบบว่าไขมันเยอะนะคะ ผลิตมาเยอะไม่รู้อะไรยังไงค่ะ ผลิตมาเยอะเหลือเกินนะคะ ท่อมันก็ต้องสร้างกว้างหน่อยนิดนึงนะ เพื่อที่จะแบบขนส่งไขมันออกไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆแบบนี้นี่คือปัจจัยที่1นะคะในเรื่องของสภาพผิวค่ะ ความมันและความแห้งที่เราได้มาจากพันธุกรรม ซึ่งปัจจัยนี้นะคะ ตืดแก้ไขไม่ได้ค่ะ แก้ไขไม่ได้เลยทำใจซะนะลูก ไปปัจจัยที่2นะคะ ที่ทำให้เรารูขุมขนกว้างก็คือต่อมไขมันค่ะ คือต่อมไขมันเนี่ยมันผลิตน้ำมันมาเยอะเกินไปค่ะ มัน active เยอะเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากปัจจัยย่อยก็คือ 1 พันธุกรรมในข้อแรกที่ดิมบอกไปนะคะ 2 ก็คือว่ามันมีฮอร์โมนค่ะ กระตุ้นนะคะให้มันผลิตเยอะเหลือเกินนะคะไม่รู้จะตั้งอะไรกันนักหนานะคะฮอร์โมน imbalance ค่ะฮอร์โมนไม่สมดุลนะคะ ระหว่างฮอร์โมนเพศชายแล้วก็ฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ อย่างคนที่มีสัดส่วนของเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนเพศชายเยอะอะในตัวมีความเป็นพลังแมนในตัวเยอะนะคะ มันก็จะกระตุ้นต่อมไขมันค่ะให้ผลิตไขมันมาเยอะเหมือนกันนะคะ ดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็อาจจะแบบเป็นสิวบ่อยอะไรแบบนี้ ปัจจัยที่3นะคะที่ทำให้ต่อมไขมันเรานะคะมีความ active ทำงานหนักเลยก็คือ เรื่องของสิ่งแวดล้อมภายนอกค่ะ คนนะคะที่อยู่ประเทศที่มันแบบอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะแบบต่อมไขมันก็ active ทำงานมากเลยนะคะ แต่คนที่อยู่แบบประเทศหนาวหนาวนะคะ อากาศแบบแห้งนะคะ คือต่อมไขมันมันก็แบบทำงานจริงๆมันทำงานหนักนะคะ แต่หนักจนแบบหนักจนฝ่อไปเลยค่ะ คือเหมือนอารมณ์ทำงานหนักแล้วบงเจ๊งไปเลยนะคะ ไม่ไหวต้านไม่ไหวค่ะ เพราะอากาศข้างนอกมันแห้ง มันหนาวเกินนะคะ จนทำให้การทำงานนะคะ ผลิตไขมันของเขาเสียสมดุลไปเลยนะคะ แบบนั้นค่ะ และรวมไปถึงพฤติกรรมการใช้สกินแคร์ค่ะถึงแม้ว่านะคะเราอยู่ในอาจจะอยู่ในประเทศที่มันอุณหภูมิกำลังพอดิบพอดีนะคะ เหมาะกับต่อมน้องไขมันมากๆที่ทำงานอย่างพอดิบพอดี แต่ว่าเราดันค่ะ ไม่ใช่สกินแคร์นะคะ ที่มันแบบ อย่างเช่นพวก oil free พวกกลุ่มกรดมากเกินไปนะคะ ไม่เหมาะกับผิวเราหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สารชะล้างนะคะที่ทำลาย sebum นะคะ ตัวไขมันหล่อลื่นผิวของเราเนี่ย มันก็จะทำให้ต่อมไขมันของเรานะคะ ยังไงล่ะถูกกระตุ้นไง คือมันแห้งไปปั๊บ พอมันก็ถูกกระตุ้นให้ทำงานแบบ over active ค่ะ ก็กลายเป็นคนผิวมัน แล้วยังไงล่ะ ไอ้ท่อนำส่งที่ดิมบอกมันก็ต้องขยายใหญ่ปรับตัวตามนะคะ ที่จะขนส่งเซบัมไขมันออกไปเลี้ยงข้างนอกเยอะๆนะคะ นี่แหละรูขุมขนก็กว้างได้ และปัจจัยที่3นะคะ ของการที่เรามีรูขุมขนกว้างนอกจากพันธุกรรม ต่อมไขมัน และก็ เรื่องของนี่เลยค่ะ texture ของผิวค่ะ อันเนี้ยสำคัญมากเลยค่ะ ไออย่างแรกพันธุกรรมเนี่ยนะคะ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ป๊าป๊ามามาให้มาต้องยอมรับนะคะ เราเกิดมาเป็นแบบนี้นะคะเราต้องรักบรรพบุรุษเราค่ะ แต่ว่าไอแบบที่2ค่ะ ก็คือเป็นแบบของต่อมไขมันอะบางส่วนที่มันเกิดจากพันธุกรรมก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่บางส่วนที่มันเกิดจากสิ่งแวดล้อมพฤติกรรมการใช้สกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเปลี่ยนแปลงได้ถูกไหมและอย่างที่3นี่แหละมันชัดเจนเลยค่ะ อันนี้เปลี่ยนแปลงได้สุดๆเลยนะคะ ก็คือ ใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ ในเรื่องของ texture เนี่ยปัจจัยนี้นะคะดิวต้องขอเจาะลึกไปก่อนที่จะบอกว่ามันรักษายังไงเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเนี่ยแหละ skin texture ของเรานะคะ มันจะพึ่งพาเจ้าตัวนี้ค่ะ ก็คือโครงสร้างของ skin barrier ค่ะ skin barrier เกราะปกป้องผิว และก็อิทธิพลความหนานะคะของชั้น dermis หนังแท้ด้วยค่ะ